คือเอาจริงนะไลฟ์เนี่ยผมพูดอะไรมากไม่ได้ เพราะว่ามันแบบเหมือนมีคนจ้องแบบจะเล่นผมอยู่ตอนเนี้ยคือใช่ปะ เมื่อกี้พอพูดว่าแบบอ่านบทปุ๊บแบบตาทุกคนแม่งหลีแล้วก็แบบเหมือนเกลียดกูในตาย
เขาบอกว่าคนล้มอย่าข้ามแต่ให้เหยียบซ้ำ
เหยียบซ้ำไปเลย
เข้าใจปะ คนล้มอย่าข้ามแต่ให้เหยียบซ้ำ
เฉยเลย
หนู no comment นะหนู no comment
หนูรู้ว่า
no comment แต่หน้าเหวี่ยง
เบสล่ะ เบสก็น่าจะกลุ่มความลับอยู่
เรื่องทอยอะน่ากลัวสุดแล้ว
ง่วงว่ะ
เพื่อนผมเป็นคนดี
ง่วงมากเลยทำงานมาหนักเลยง่วงนอน
มิดซ้ำมิดซ้
ทุกคนเป็นกำลังใจให้
ว่าเขาก็รู้เรื่องเราเยอะพี่ทอยอ่ะ
เออ <laughs> ไม่เนี่ยทุกวันเนี้ยจริงๆแบบคนที่ว่ารักกันมากไม่ใช่อะไรนะเลิกคบกันไม่ได้เพราะว่า
ำมันกำไว้
ความลับมันเยอะเออ เรื่องมันเยอะ
ใช่ใช่ใช่
เอ๊ พูดเรื่องอะไรดีนะ
หนูอะ
อยู่เฉยอยู่เฉย
อะไรไม่ได้เลยเพราะว่าพี่ทอยก็รู้เรื่องหนูเยอะไงหนูก็เลยต้อง
เออ
เนี่ยหนูมาไลฟ์เนี่ยก็เพราะว่าเขาเป็นคนส่งข้อความมาบอกหนู
เออใช่
ตอนแรกคือจะไปอาบน้ำนอนแล้ว
เออนี่ลบหน้าแล้วนะนี่หน้าสดนะเฟซอะ
โอ้โห ติดแกรมอะนะสดนะติดแกรม
ขนตาขนาดนี้นะสด โอ้
I woke up like this บอกเขาไปเบส
อุ้ย เขาบอกว่าเผาพี่เฟิร์นหน่อย
เผาอะไรกูคิดว่ากูตายแล้วเมื่อกี้
โอ้โห
กูใจบอกอยู่นี่วะ
โอ้โห
ปลุกขึ้นมาทุบซ้ำ
อย่าเรียกเผาอะเรียกครอบดีกว่า
เออ
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันเนาะ
เนาะ
นัตติคะ
งานช่องเหรอ
นัตติคะ
โห
โอ้โห
ต้องเอางานช่องเลยเหรอ
อ๋อ
ต้องงานช่องค่ะ
อีกนานอยู่นะ
ก็คือปีใหม่แบบปีใหม่ไปเลยอย่างเงี้ยหรอก็
ไปเจอที่ไหนล่ะ
เออปีใหม่อ่ะ
คือ นัดนอกเหนือจากนี้ไม่ได้
เบสกับพี่เฟิร์นก็จะเจอกันในสภาพนั้น
ตลอดเวลา
เต็ม
เนี่ยเราก็จะ
เอ้ยน่านัดนะชวนแบบว่าเนี่ยมาเนี่ยแล้วก็แบบแม่นุ้ยมาอะไรอย่างเงี้ยน่าจะตลกพี่ตั้ม
อ๋อเมื่อไหร่แต่งานปีใหม่ช่องหนูจองโต๊ะกับพี่เฟิร์นเหมือนกันอยู่ด้วยกันขออยู่ด้วยกันเลย
ทุกคน
น่าจะเต้นกันม่วนเลยอะ
อ๋อเหรอ
เออ น่าจะมันอยู่นะวันสนั่นจอ
กูไม่ได้ไป
แต่แบบ
น่าจะไม่ได้ไปมั้งไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ
เออเหมือนจะไม่ได้ไปเหมือนกันเพราะว่า
หนูก็ไม่ได้ไปเขามีวันออกมาแล้วนี่ว่าวันไหน
ถ่ายละคร
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เขาไม่เชิญ
ไม่ได้ไปเหมือนกันไม่ได้ไปเหมือนกันนี่เราสี่คนตุ๊บเหรอ
เราต้องดูด้วยว่างานไหนเหมาะกับเราพี่เฟิร์นงานที่เหมาะกับเราอ่ะคืองานเลี้ยงปีใหม่
อืม
เนาะ
เออ
พวกเราตุ๊บเหรอ
เราเหมาะกับ
เออ
เต้น
หน้าห้านสนั่นเวทีอะไรอย่างเงี้ยได้
<laughs>
เดี๋ยวปีนี้พี่จะรับบทเป็นแบบตัวถ่ายคลิปตัวนั่ง
ไม่จริงไม่จริงไม่
ไม่
ทางไม่ทางไม่ทาง
กั้นขาตัวเองให้ได้เถอะ
ไม่มีทาง
ขาไปแล้วอย่างเงี้ยซอยเท้าไปอยู่หน้าเวที
ไม่ทางไม่ทางไม่ทาง ไม่ทางไม่ทาง
ตัวนั่งตัวนั่ง จริงๆ พูดเลย
พี่เบียร์สวัสดีครับ
เรานัดกันนอกรอบก็ได้เบสพี่ก็ไม่ได้ทำงานทุกวันเนาะเบสก็ไม่น่า
ไม่ตอนนี้เบสว่างเลย
หนูใช่เป็นนักรีวิวอย่างเดียวพอชีวิต
ต้องไปไหนไปแบบไปร้องคาราโอเกะอย่างงี้ปะ
เออ
เออ
เออต้องไปคาราโอเกะอะไรเงี้ยแต่พี่ไม่ร้องนะร้องกันไปเลย
ได้หนูสนับ
โอ้โห
เออร้องกันไปเลยพี่ไม่ร้อง
เราก็ไปนัดร้านธรรมดาไหมถ้างั้นอะ
ร้องคาราโอเกะ ร้องเกะร้องเกะ
ไปเถอะเราให้พี่บินเขาไป PK กับคนอื่นไหม
เออใช่
เออเออแต่ปกติไม่ค่อย PK ก็อยู่คนเดียวนั่นแหละแต่ถ้ามาชนจออาจจะต้อง
เด็กอยู่คนเดียวเหงา
PK แต่ว่า ตอนนี้ก็ยังไม่บินนะตอนนี้ก็ยัง อาจจะมีเวลากำหนดมั้งยัง
โอ้
นางจะเป็นดีเจตอนคืนน่ะนางจะเป็นดีเจ
ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ใช่เปิดเพลงไปเรื่อยึพี่ก็
จะให้ถ งขั้นบินเลย
มีคนบอกว่าเฟิร์นไหทองคำ
<laughs> ทำไมเขารู้ล่ะมันล่ำลือขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมถึงเป็นเฟิร์น
เออแต่ถ้าไอ้เฟิร์นเบสแม่นุยเจอกันก็น่าจะมันอยู่นะ
ใช่คนนั้นก็เต้นสนั่นอยู่
ไม่มีใครยอมใครอยู่เลย
เอาจริงปะ คือพอเฟิร์นเจอเบสกับเจอพี่หนุ่ยไปอ่ะคือเฟิร์นนิ่งเลยนะเอาจริงเฟิร์นให้ตัวเอง
ใช่เหรออันนี้มั่นใจแล้วใช่ไหมที่พูดออกมา
ตัวท้าย
มั่นใจแล้วใช่ไหม
จ้างมานิ่ง
เบสเอาจริงมันเป็นภาพจำผิดๆที่เบสแบบวันนั้นพี่พลาดจริงๆเว้ยว่า
มีการหันมาถามว่าเบสเหนื่อยแล้วเหรอวะ เบสมึงไปดิพี่หันไปมองพี่เฟิร์นไม่เหนื่อยเลยอะจนหนูถามว่าพี่เฟิร์นนี่คือจำได้ป่ะว่าตัวเองทำอะไรคือตอนเนี้ยจำได้หรือเปล่าว่าตัวเองอะทำอะไรอยู่ นางบอกนางจำได้ แต่ไม่รู้จำได้หรือเปล่านะ
น่าจะจำไม่ได้
พี่จำได้ซ้ำว่าพี่คุยกับเบสเอาจริง ไม่รู้ซ้ำว่าพูดประโยคนี้ตอนไหน
นี่มีคนบอกว่าเฟิร์นตอนไลฟ์น้ำท่วมก็ไม่ได้นิ่งนะ
อันนั้นเบาแล้วจริงๆอัน
เออ
อันนั้นยัง
แต่ confirm
ไอ้อันนั้นเบาจริงสำหรับ
อันนั้นยัง หนู confirm ว่า
confirm ไม่ว่าจริง
เฟิร์นอะ
ยัง
นั้นงานสังคมอันนั้นงานสังคม
หนูบอกเลยอันนั้นน้ำจิ้ม
งาน entertain แบบช่วงกลางวัน
ซอสหวานยังไม่เข้าถึงพริกถึงขิงยัง
ซอสหวาน
ซอสว่า
เบาๆแบบ
สับอะ
เบาๆซอสเด็กน้อยเลย
เออน้ำจิ้มบ๊วยอะมันยังไม่แบบเผ็ดเลย
เออ
จะบ้า ว่าอยู่นานกว่านี้ไม่ได้แล้วจะบ้าแล้ว
สรุปโดนเฉย
จะมากไปแล้ว
ไปไปนอนกัน
มันจะมาก
ทอยรอดเฉยเลยเนาะมันทอยแบบเงียบๆรอด
ดีกว่า เฮ้ยไปนอนกันดีกว่าไปนอน <laughs> ดีแล้วอยากนอนอยู่แล้ว
โอเคทุกคน
บายบาย
แยกย้ายเรามาเจอกันใหม่
เจอ
ใน
ได้
กันค่ะ
วันต่อไป
ไว้เดี๋ยวมาคุยกันใหม่เจอกันทุกคน
เจอกันเจอกัน
ได้
ทุกคน